My guiding star.
สวัสดีครับ อยู่กับผมลุงพัดไม่ได้มาเปิดตัวตรงนี้ตั้งนานเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในรายการ ลุงพัตตี้รีวิวของ EP พิเศษครับผม ที่บอกว่าพิเศษไม่ใช่อะไรนะ ผมจำชื่อ EP ไม่ <laughs> จำเลขไม่ได้ครับผม จริงๆมันก็พิเศษจริงๆกันแหละ EP นี้นะครับผม วันนี้ครับผมเป็น EP Special เนื่องจากเรากลับมาแล้วหลังจากที่หายไปเป็นเวลาโคตรนานกับรายการรีวิวของหรือรายการไพ่ หายไปนานครับผม ก็ ในที่สุดก็ได้มีโอกาสกลับมาทำสักทีนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลานานนะ ลงแต่คลิปเกมนะครับผม เพราะว่ามันทำง่ายกว่าผมคลิปเกม ถ้าเกิดใครอยากรู้เหตุผลว่าทำไมผมลงแต่คลิปเกมไปดูคลิปที่แล้วนะครับผม โอเค วันนี้ก็เลยจะมาจัดการรีวิวที่พิเศษพิเศษสักหน่อยครับผมนะ วันนี้ไพ่ตัวที่ผมจะหยิบมารีวิว นั่นก็คือ นี่ครับผม มาอย่างอลังการกันเลยครับผม ตัวนี้นั่นก็คือ บางคนอาจจะรู้จักละ บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก มันก็คือ Virtuoso Deck FW17 ครับผม หรือว่าVirtuoso Deck for Winter 2017 นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็นไพ่ ที่เรียกได้ว่า สวยนะครับผมและคุณภาพดี เป็นไพ่ที่ออกแบบมาเพื่อนักตัดไพ่หรือว่า cardistry โดยเฉพาะนะครับผม ตัวนี้เนี่ยคือจะบอกว่า ผมเนี่ยรอมันมานานมากๆกว่ามันจะมาถึงนะครับผมเพราะว่าสั่งจากเมืองนอกเลยนะตัวนี้ นะครับ ก็ลิงก์สั่งซื้อของตัวนี้เนี่ย อาจจะไม่มีวางให้นะครับผมเพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยมันแพงนะครับผม แต่เดี๋ยวผมไม่รู้เดี๋ยวผมดูอีกทีนึง เพราะว่าผมสั่งจาก eBay นะครับผมไม่ได้สั่งจาก เอ้ย ไม่ใช่ eBay สิ Aliexpress พูดอะไรผมวะ Aliexpress นะครับผมที่ผมสั่งมา ใช้เวลากว่า รู้สึกจะประมาณ 3 วันนะครับผมถ้าจำไม่ผิด 3 วันของถึงมาถึงที่เมืองไทยนะครับ ตัวนี้ราคาเนี่ย บอกเลยว่าแพงมากครับผม แต่ว่า ผม บอกราคาเต็มไม่ได้นะ และ EP นี้ครับผมที่ผมบอกว่ามันเป็น EP พิเศษเนี่ย มันไม่ได้พิเศษแค่ว่าไพ่พิเศษนะผมไม่ใช่ว่าไพ่พิเศษแล้วผมจะมาทำ EP พิเศษนะ ไม่เกี่ยวกันนะครับผม ที่ผมพูดว่า EP พิเศษเนื่องจาก EP นี้เนี่ยแตกต่างจาก EP อื่น เพราะว่า EP อื่นปกติผมเนี่ยจะสั่งมาแล้วก็นั่งแกะรีวิวโชว์เลยนะครับผมแกะโชว์ในคลิปเลยนะ แต่ คลิปนี้ที่มันเป็นพิเศษ เพราะว่าในการรีวิวนี้ผมแกะแล้วก็ใช้งานมันไปแล้วครับผม จริงๆเนี่ยคลิปนี้มันควรจะลงตั้งแต่ก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำนะครับผม มันควรจะลงตั้งแต่ช่วง 2020 ปลายๆนู่นนะครับผมแต่ถามว่าทำไม ผมถึงเพิ่งมาลงตอนนี้คือตั้งแต่นู้นอ่ะผมอัดไปนานแล้วครับผมแต่ว่าคลิปมีปัญหาก็เลยไม่ได้ลง แล้วในคลิปผมแกะไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เลยต้องมานั่งรีวิวทั้งที่แกะไปแล้วแล้วก็ผ่านมือผมมาแล้วนะครับผมโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็รีวิวได้เหมือนกันนะครับผม โอเคคุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วนับ3 2 1 it's show time โอเคครับคุณผู้ชม ก็อย่างที่ได้บอกไปแหละนะครับผมว่าวันนี้เราจะมารีวิว Virtuoso Deck FW17 หรือว่า Virtuoso Deck for Winter 11แป๊บนึงผมขอเคลียร์ของแป๊บนึงคือ ตอนนี้โต๊ะมันรกนะครับผมเพราะว่าผมเรียนนะแต่ว่า ตอนแรกว่าจะเคลียร์ไว้ถ่ายคลิปแต่ไม่ทันแล้วนะครับผมมาอัดแล้ว นี่ อย่างที่บอกว่าคลิปนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยการรีวิวผมก็คือจะมานั่งแกะแบบหลังจากออกจากกล่องโชว์เลยแต่ EP นี้เนี่ย ผมแกะไปแล้วและใช้งานมันไปแล้วครับผมเป็นเวลาเกือบ 3-4 เดือน นะครับ ใช้มาผมเรื่อง3ซึ่ง ผมไม่ได้ทำเหมือนเดิมอ่ะคือแกะแล้วผมก็ต้องรีวิวทั้งอย่างนี้แต่ว่า คือข้อดีคือผมใช้มันมาก่อนหน้านี้แล้วไงผมเลยสามารถบอกมันได้เลยว่าคุณภาพมันดีหรือไม่ดีแบบสรุปมาให้ได้เลยเพราะผมเคยใช้มาแล้วไง เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กล่องก่อนจริงๆตัวของไพ่ของ Virtuoso เนี่ยเขามีหลายตัวผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นี่นะครับผมเขามีหลายตัวมากประมาณ5ตัว แต่ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดของเขาเลยนะครับ อันไม่รู้มีใหม่กว่านี้หรือเปล่าแต่ผมว่าเนี่ยตัวล่าสุดตัวใหม่สุดแล้วอ่ะนะครับผม ผลิตที่เมื่อปี 2017 เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากล่องก่อน หน้ากล่องนะครับผมจะเป็นสีเขียวขาวดำแล้วก็เทา โดยที่จะมีสัญลักษณ์โลโก้ของ Virtuoso หรือว่า The Worst เป็นช่องที่ผลิตไพ่ตัวนี้ขึ้นมาผมจะทิ้งลิงก์ช่องของเขาไว้ให้นะครับ โอเคประมาณนี้ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ด้านข้างเขียนว่า Virtuoso ส่วน ด้านล่าง เขาเขียนไว้ว่า ตัวหนึ่ง ต้องไม่โฟกัส Virtuoso for Winter 2017 Designed by Virtuoso in Singapore Made in USA Distributed by TheWorst.com 2017 Virtuoso Card Company Singapore ตัวนี้รู้สึกอันนี้ผมรู้สึกนะเท่าที่ผมไปศึกษามารู้สึกจะผลิตที่ USPCC จะพิมพ์ที่ USPCC หรือว่า ถ้าเอาชื่อเต็มก็คือ United States Playing Cards Company นะครับผมโอเคประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากครับผม detail กล่องตรงลิ้นกล่องมีสัญลักษณ์ Virtuoso ด้วยโอเคแกะกันเลยครับผม ชึบนี่ตรงฝากล่องเขียนว่า Design for Cardistry โคตรเท่ นี่เปิดออกมานะครับผม ดูนะ นี่โคตรสวยครับโคตรอลังการ สุดยอดไหมคุณผู้ชม นี่ดูความเงาแล้วก่อนดู กล้องโฟกัสนิดนึง ดู นี่โคตรเงา โอเคให้ดูตรงนี้นะครับผม ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผมเพราะผมเคยใช้มันมาก่อน ตัวนี้ เขาให้ไพ่โฆษณามา4ใบนะครับผม นี่มี4ใบเดี๋ยวผมจะขอไม่อ่านในโฆษณานะเพราะมันยาวเดี๋ยวเรามาให้ดูก่อนใบแรกครับผมเขียนว่า Virtuoso for Winter 2017 นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้เป็น Rise of Fall นะครับหัวข้อ ก็ผมยังไม่อ่านนะมันยาวนะครับผม Design for Cardistry ครับใบนี้ ส่วนใบนี้เป็น Experience Cardistry at its finest นะครับผม ซึ่งไอใบพวกนี้เนี่ยใครจะทิ้งก็ได้แต่ผมแนะนำว่าอย่าทิ้งเลยนะครับผมเพราะว่า <laughs> เห็นด้านหลังแบบนี้ผมคงไม่ต้องพูดใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร หลายคนน่าจะเดากันออกแล้ว ต่อไม่ตรงนะครับช่างมันไม่มีเวลาต่อละ สังเกตไหมครับผมว่า มันสามารถต่อกันได้นะครับผมใครต่อได้ตรงกว่านี้ก็ได้นะครับผมแต่นี่คือผมเร่งต่อนะครับผม นอกจากด้านหลังต่อกันได้แล้ว ด้านหน้า ก็ต่อกันได้เช่นกัน นี่ก็จะเหมือนเป็นใบเดียวกันนะครับผม สามารถต่อได้ครับทั้งหน้าทั้งหลังต่อได้เหมือนกันหมดต่อมาแล้วมันจะออกมาเหมือนใบเดียวกันส่วนงั้นเอาอันนี้เก็บไว้ในกล่องก่อน กล่องเนี่ยผมพูดก่อนว่ากล่องมันไม่ใช่เป็นกระดาษมันๆอะอย่าง Bicycle เนี่ย มันจะเป็นกระดาษมันๆอะผมไม่รู้จะพูดยังไงอะ แต่เนี่ยมันเหมือนเป็นกระดาษแบบหยาบๆอะผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรอะนะครับผมมันสภาพมันเหมือนกระดาษ เนื้อกระดาษแบบเนื้อกระดาษจริงๆอะเหมือนเขาไม่ได้ใช้กระดาษมันๆอะผมไม่รู้จะเรียกไงวะ นะครับโอเคเอากล่องออกไปก่อนนะครับผม นี่มาดูครับผมดูที่รูปแบบไพ่ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับผมเวลาหมุนนี่ก็ถือว่าแจ่มจันนะครับผมโอเค นี่สังเกตว่าไพ่ ไม่มีขอบคล้ายๆกับ B บอกก่อนว่าไพ่ตัวนี้เป็น two way deck นะครับผมไม่ใช่ one way deck นี่ หมุนให้ดู2ด้านเหมือนกันหมดนะครับนี่เหมือนกันทุกประการ 2ด้านนะครับ โอเค คราวนี้ ด้วยความที่มันไม่มีขอบเนี่ยทำให้เวลา spread เดี๋ยว spread ให้ดู นี่ โคตรสวยครับ ดูครับผมแล้วด้านหน้ามีเก็บรายละเอียดนิดนึงด้วยนะครับเห็นไหมตรงเนี้ยมันมีเป็นเส้นๆอย่างนี้ทำให้เวลาเรา spread หรือแฟนมันจะออกมาเป็นเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม โอเคประมาณนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวแฟนให้ดู โอ้ยอาจจะจับไม่ค่อยถนัดนะครับผมถ่ายแนวตั้งปกติจะถ่ายเป็นแบบแนวนอนไงจะถ่ายแนวเฉียงอันนี้กล้องมันตั้งขึ้นงี้ไงผมเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับผม นี่ แฟนได้ดีสุดเท่านี้แหละในมุมนี้นะครับผม โอเค ประมาณนั้นนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราลองฟังเสียงเวลามันไอ้นี่กันฟัง ไพ่นะครับผมนี่ ให้ดูว่ามันมีความ หนาพอสมควรอยู่นะครับผมแล้วก็ความแข็ง
Litty titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny.
แข็งครับผมแข็งมาก
Crazy but not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw.
เสียงมันจะแบบแป๊กแป๊กแป๊ก
Party foul.
เสียงมันจะถามว่าดังไหมผมว่า มัน ไม่ค่อยดังนะ มันไม่ค่อยแบบถ้าเป็นอย่างแบบพวกไพ่อ่อนๆนะเสียงมันจะแบบแป๊กแป๊กนะครับผมเสียงมันจะแบบแป๊ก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 แต่อันเนี้ยเสียงมันแบบ ปอกปอกนะครับผมคือมันแข็งนั่นเอง ด้วยความแข็งเนี่ยทำให้เวลาเรา เอาไปตัดไพ่หรืออะไรพวกเนี้ยไพ่มันคืนตัวยากแล้วมันเกาะมือ นะครับผมคงอยู่เวลามันอยู่ในพวกมูฟที่มันแบบยากๆเนี่ยมันจะ ไม่ดิ้นหลุดไปไหนนะครับผมด้วยความแข็งของมัน แล้วก็คืนตัวยากนะ โอเคประมาณนี้นะครับผม คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องดีไซน์ของไพ่กันมั่งนะครับผม ด้านหลังผ่านไปมาดูด้านหน้าเขาดีไซน์ใหม่หมดเลยนะด้านหน้าไพ่เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแบบด้วยความรวดเร็วนะครับผมนี่ ค่อยๆเลื่อนให้ดูทีละใบด้วยความรวดเร็ว ไปเร็วๆครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมเบื่อไง เนี่ยผมเลื่อนๆให้ดูไป ถ้าเจอเอสโพดำผมจะหยุดให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผม นี่เอสโพดำครับ เอสโพดำเป็นแบบนี้อย่างที่บอกว่าเอสโพดำของไพ่ทุกสำรับมีความแตกต่างกันและเป็นเอกลักษณ์ที่สุด เอสโพดำ ของ Virtuoso จะเป็นแบบนี้นะครับผมสวยนะผมชอบดีไซน์เงี้ยแล้วตัวโคตรใหญ่ครับผมดอกโคตรใหญ่แล้วก็ด้านล่างมีเขียนว่า Virtuoso Fall Winter 2017 นะครับโอเคให้ดูต่อ นี่ ดูดีขึ้นทุกใบนะครับผมชอบที่เขามา redesign แบบนี้นะ ประมาณนั้นนะครับผม ในส่วนเรื่องของการตัดไพ่เนี่ยมันตัดได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าบนกล่องมันเขียนไว้ว่า Design for Cardistry นะครับผม แน่นอนว่ามันตัดได้อยู่แล้วเรื่องความแข็งเรื่องอะไรพวกเนี้ยมันตัดได้แน่นอนนะครับผม แต่คราวนี้ ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมรู้สึกชอบนะครับผมแต่ว่าการใช้งานผมจะใช้อย่างระมัดระวังเพราะว่าราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ใช้อย่างคุ้มค่าผมจะขอบอกว่าสำหรับคนที่ยังเป็นช่วงมือใหม่ในการตัดไพ่อยู่ก็แนะนำว่า อย่าเพิ่งซื้อดีกว่านะครับผมเพราะว่าไพ่มันราคาแพงแล้วถ้าเกิดเวลาเราตัดไพ่อย่างที่รู้ว่าตัดไพ่เนี่ยไพ่มันแบบต้องบิดนู่นบิดนี่เยอะแยะนะครับผมถ้าเราออกแรงผิดทำผิดพลาดจนไพ่มันงอถ้าเกิดไพ่มันเสียหายเนี่ย เราจะเสียดายครับผมเพราะว่าราคามันแพงนะครับผมราคาสูงจริงๆนะ แล้วแต่ถามว่าสูงขนาดไหนแล้วแต่ร้านครับผมบางร้านเนี่ยมันก็แพงบางร้านก็ถูกผมสั่งจาก Aliexpress ก็แพงนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าครับว่าไพ่ตัวนี้ มันตัดไพ่แล้วจะออกมาสวยขนาดไหน ไปดูกันเลย เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้โอ้ยเสียงหาย โอเคครับคุณผู้ชม คลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็แค่มารีวิวไพ่ Virtuoso ตัวนี้เล่นๆนะครับผมเอาจริงนะคุณผู้ชมน่าจะเห็นไปตั้งแต่ปกหรือในคลิป The Worm ไปแล้วแหละนะเห็นผมใช้ไปแล้วนะครับผมนั่นแหละ ถามว่าโดยรวมคุณภาพดีไหมก็ เวลาตัดก็ดีอยู่นะครับผมพวกท่ายากๆอย่างที่ผมตัดให้ดูในคลิปอะนะพวกนั้นอะมันตัดง่ายขึ้นนะผมเกาะมือดีนะแต่ว่า คือเรื่องราคาเนี่ย สุดยอดครับผมเรื่องราคา ประมาณนี้นะผมอย่างที่บอกว่าลิงก์สั่งซื้ออาจจะไม่มีนะครับผมอาจจะนะฮะ แต่ถ้ามีเดี๋ยวผมจะเอาไปโยนไว้ให้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับ นี่ คลิปในวันนี้จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกนะครับผมแล้วก็มันควรจะได้ลงไปนานแล้วด้วยแต่ว่าต้องมาอัดใหม่เพราะว่าคลิปเสียครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ด้วยสุดท้ายนี้ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ next magic โอ้โหไม่ได้พูดคำนี้โคตรนานเลย เจอกันใหม่ next magic สวัสดีครับ เจอกัน
And on and on we'll go.